เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค เรามาต่อกันที่ข้อ เจ็ดสิบสี่ เนาะ เขาบอกว่า the tone of this letter is อะไร ก็คือเหมือนแบบโทนของจดหมายข้อเนี้ย มัน มันคือโทนประมาณไหน อ่ะ อันแรก neutral neutral เนี่ย แปลว่าเป็นกลาง ต่อมา instructive ก็คือแบบเป็นโทนเกี่ยวกับให้ข้อมูลข่าวสารอะไรอย่างนี้ ข้อที่สาม humorous เป็นโทนตลกขบขัน ข้อที่สี่ sarcastic เป็นโทนแบบเสียดสีคนอื่น แล้วก็ข้อที่ห้าเนาะ concerned โทนแบบเป็นกังวล เป็นห่วงอะไรอย่างนี้ อ่ะ จดหมายข้อนี้ จดหมาย passage เนี่ย เป็นโทนไหนเนาะ คราวนี้เราก็มาตัดอันที่แบบเป็นไปไม่ได้ออกก่อน ก็อย่างเช่น เป็นโทนตลกเงี้ย อันนี้ไม่ได้ตลกเลยเนาะ หรือว่าเป็นโทนที่ให้ข้อมูล คือในที่นี้เนี่ยมันอาจจะมีข้อมูลอยู่แบบบ้างก็จริงเนาะ แต่ว่าถ้าเราจะตอบคำว่า instructive เนี่ย มันจะต้องเป็นแบบให้ข้อมูลแบบวิชาการจ๋าหน่อยอะไรเงี้ย แบบเป็นแนววิทยาศาสตร์ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับโลกอะไรพวกเนี้ย ซึ่งอันนี้มันไม่เกี่ยวเนาะ อันนี้มันเป็นแบบเหมือนเข้ามาบอกเล่าประสบการณ์เขาอะไรเงี้ย ไม่ได้ให้ข้อมูลอะไร ก็ตัดทิ้งไป ต่อมาข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าเป็นกลางเนาะ คือการที่เราจะบอกว่าเราเป็นกลาง คือในข้อนี้มันไม่ได้เป็นกลางเนาะ เขามีจุดยืนของเขาอะเขามีจุดยืนว่า เออ เขาไม่อยากให้ ไม่อยากให้เด็กต้องมาแบบเจออะไรแบบนี้เนาะ แบบอยากให้โค้ช โค้ชเด็กให้ดีกว่านี้หน่อย เกี่ยวกับ self protection อะไรเงี้ย ดังนั้นก็ไม่ได้ถือว่าเขาเป็นกลางเนาะ ก็ตัดทิ้ง ก็จะเหลือข้อที่สี่กับข้อที่ห้า คราวนี้การเสียดสีกับการเป็นกังวลเนี่ย คือในที่นี้ writer เขาเขียนไปหาแอนเนาะ ซึ่งแอนเนี่ยเป็นแม่ของคนที่ถูกบังคับให้ไปเล่นน่ะ ดังนั้นคือคือในในโทนของการเขียน letter อันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ไปเสียดสีคุณพ่อคุณแม่หรือไปเสียดสีโค้ชอะไรเนาะว่าแบบเออแบบอย่าไปไปเอ่อบังคับเด็กอะไรเงี้ยไม่ได้ไปเสียดสีเขาขนาดนั้นน่ะ แต่ว่ามันเป็นโทนที่ออกแนวแบบเป็นกังวลเป็นห่วงเด็กมากกว่าเนาะว่ากลัวว่าจะบาดเจ็บ กลัวว่าแบบจะได้ permanent damage มานะ หรือแบบกลัวว่าเออคนที่แบบโดนบังคับไปเล่นเนี่ยจะแบบ most vulnerable นะอะไรเงี้ยมันจะแบบแนวเป็นกังวลมากกว่า มากกว่าการไปเสียดสีแบบโค้ชหรือว่า parents เนาะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ตอบข้อที่ห้า concerned เป็นกังวล อ่ะเรามาสรุปข้อนี้กัน อันนี้เป็นโจทย์ถามเกี่ยวกับเรื่องโทนของการเขียน letter นี้เนาะ คือถ้าสำหรับโจทย์ข้อนี้เนี่ย เราจำเป็นที่จะต้องรู้ the whole passage เนาะ passage ทั้งหมดต้องอ่านให้จบก่อน ข้อนี้ยังไงก็ต้องอ่านให้จบก่อนที่จะมาทำ ก็อย่างแรกเราก็แปล choice ให้ออกหมดทุกอันเนาะ คือพี่เชื่อว่าถ้าเราแปลออกหมดทุกอันเนี่ย มันก็ค่อนข้างที่จะง่ายแล้วเนาะสำหรับการตอบโจทย์ข้อนี้เพราะว่ามันตัดไปได้เยอะ แบบ humorous อย่างเงี้ยก็ตัดไปได้เลย หรือว่าแบบ instructive ก็ไม่ได้ให้ข้อมูลเลยขนาดนั้น หรือแบบเป็นกลางเนี่ยเขามีจุดยืนของเขา เพราะฉะนั้นก็ตัดออกไปได้ก่อนเนาะสาม choice นี้ ส่วนเรื่อง sarcastic อ่ะ การไปเสียดสีอ่ะ คือในในจดหมายเนี่ย มันก็ไม่ได้ไปเสียดสีโค้ชหรือว่าแบบ parents อะไรมากมายเนาะเขาแค่บอกว่า เอออย่าไปบังคับเด็กเลย แบบให้เหตุผลจาก experience ของเขาอะไรเงี้ย มันแสดงถึงความเป็นกังวล แสดงถึงความเป็นห่วงเด็กมากกว่าเนาะ เพราะฉะนั้นข้อ ห้า ก็เป็นคำตอบที่ดีที่สุด แต่ว่าพี่พี่แบบอยากโน้ตเสริมขึ้นไปนิดนึงเนาะว่าแบบเอออยากให้เรารู้คำศัพท์พวกเนี้ย ให้เราค่อนข้างแบบคุ้นเคยกับคำศัพท์พวกนี้หน่อย เพราะว่าโจทย์ที่ถามเรื่องโทนอ่ะ มันก็ค่อนข้างจะออกบ่อยเนาะแบบเกือบทุกปีแหละ ที่จะมีถามเรื่องโทน ซึ่ง choice เนี่ยมันก็ประมาณนี้แหละ ไม่น่าจะหนีไปจากนี้ได้เท่าไหร่หรอก เพราะฉะนั้นก็ให้เราไปแบบจำความหมายของมันด้วยเนาะ เพราะว่าถ้าเรารู้ความหมายเนี่ยมันก็ไม่ยากหรอกโจทย์ที่ถามเรื่องโทนอ่ะ อืม
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ขอแวะไปดูคลิปความรู้ก่อนนะคะ อ๋อลืมเอาไปค่ะ